สวัสดีค่ะเจ๊แดงค่ะ
อ๋อครับผม
คุณวีรพงษ์บ่
ครับว่าไหนเนาะครับ
อ้าวว่ามีเลขดีเลขเด็ด
อ๋อ อ๋อครับครับก็มีอยู่ครับผม
ค่ะบนบนล่างบ่
แม่นครับแม่น
มี
มีเอ่อมีครบสูตรเลยครับครบสูตรเลย
เข้าทุกงวดบ่ค่ะ
ว่ามันเขามาหลายงวดเลยครับมัน ว่าเขาบนกับเขาล่างสิเนี่ย
เนี่ย หลายตัวบ่ล่ะบัดนี้หลายตัวบ่
อ๋อครับ เลขมันกลับไปในตัวก็ประมาณครับลูกตัวเด่นก็สี่ห้าตัวครับตัวกันกันสี่ห้าตัวนี่นะ
อืมๆส่วนมากมันเข้าตัวส่วนมากเข้าตัวเด่นหรือตัวกัน
พอได้รุ่น เขาตัวเด่นครับ
เข้าตัวเด่นติ
แม่นครับ ผมก็บ่ซื้อหลายกันก็ได้ก็ได้
อืม
กับแพงว่านั่นเอง
โทรศัพท์เจ๊แดงก็เสียงค่อยค่อยเครื่องนี่ เป็นนำเครื่อง
โอ้บ่ครับได้ยินได้ยินบ่ครับ
ได้ยินได้ยินอยู่ของคอยเป็นนำโทรศัพท์เครื่องนี่มั้ง ลำโพง
อ๋อครับ
ดังค่อย ค่ะ ซื้อบ้างได้ค่ะอยู่ไสนี่
อ๋อผมมัน <laughs> สายญาติชายอิสระครับ
ใช่อิสระโอ้ยเป็นอิสระ
เออ
เอาไม่เอาไม่ อืม อันอยู่อยู่ไสคะนี่
อ่า โอ้อยู่หนองบัวลำพูครับ
โอ้หนุ่มหนองบัวเนาะซั่นเนาะ แน่ มันม่วนกว่าอิสระมันสิว่าอันเลขเลขมันบ่เข้าเด้
เออ เอาดีเอาเอานมหนองบัวก็ได้
<laughs> หนุ่มหนองบัว หนุ่มหนองบัวอีหยังก็เขาร้องเพลง
สักแต่ว่าหน้าหนาว
เหงา เหงาหงอย <laughs> เอ้ยหนุ่มหนองบัวเนาะ อัน ได้ฉายาใหม่เอ้ยหนุ่มหนองบัว ฮะ
หลักสิบไปสิหลักสิบหลักสิบก่อน
หลักสิบมา
แมนเก้าสี่หกห้าเจ็ด
หลักสิบเก้า สี่
สี่หกห้าเจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ดวิ่งสี่กับเก้า
วิ่งสี่กับเก้า
อ่าครูก็มีเก้าห้าสี่ห้า
เดี๋ยวทีละตัว เก้าห้า สี่ห้า
สี่ห้า
ค่ะ
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สี่หก
สี่หก ถูกทุกงวด
ก็ไปเทียบกับเทียบกับเลขอาจารย์ที่ดังๆถ้ามันเหมือนก็วงกลมไว้ก็จัดเองเป็นประมาณของเอฟ
อ๋อค่ะค่ะ
ซี อย่างผมเนี่ยผมก็เทียบกับ อาจารย์อื่นของเจ๊แดงเหมือนกันผมก็จัดตัวมันก็ถูกตัวเน้นอยู่ด้วยล่ะ
อืม เนาะแม่นอยู่มันคือกันเอาตัวคือกันเนาะเน้น
อ่า อ่า เออใช่ใช่แล้วก็ฉลาดเอฟ
เน้นตัวมันคือกัน
ครับ เอฟ ซี ฉลาดอยู่แล้ว
อืม
นี่นะครับแค่นี้นะครับรับรองว่าไม่เข้าอาจจะเข้าบนและเข้าล่างหมดเลยนะทำมามันเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเฮ็ดละเอียดนะครับละเอียด
มันมันมันเลขสามตัวเนาะข้างบนเนาะ เลขสามตัว
เลขข้างบน เออก็เด่นก็เก้าสี่หกอาจจะมาสองตัว มันมาทั้งสองตัวเลย มันออกห้าสามห้าเนาะ
เจ็ดห้าสามบ่
อ่างวดก่อนงวดพูดถึงงวดก่อนงวดนี้มันเก้าสี่หกนะครับ
วันนี้เก้าสี่หก
เออมันอาจจะมาสองตัวอาจจะมีสี่หกหรืออาจจะสี่เก้าหรือ
อืม
แต่ถ้าสี่เก้าเก้าสี่มันไม่เกิดยากไง
ห้าตัวเก้าสี่หกห้าเจ็ดนี่มานำกันเลยบ่
โอ้เนี่ยมันจะมาส่วนมากคนจะมาด้วยกันสั้นหาตัวมาด้วยกันนะครับ
อืม เก้าสี่
จะเห็นว่าจะเห็นว่าเลขตัวอื่นที่นอกจากตัวที่หาตัวเนี่ยมันจะเป็นเลขร่องผม สังเกตว่าไงครับอ่า
อ๋อ อ๋อนี่คือตัวเด่น
สุ
นี่คือตัวเด่น
แมนสุงวดมันก็มาด้วยกันตลอดเลยนะ
อืมจัดเก้าสี่เก้าหกเก้าห้าเก้าเจ็ดเลย นะ
โอ้ช่วงนี้มันมันผมเฮ็ดเบิ่งแล้วเลขเลขพวกที่ผมทำมึงก็สุยางแล้วมันบ่ได้ครับมันบ่ได้
บ่
ครับผมไล่ดูผมไล่ละเอียดแล้วครับบ่บ่ได้ครับถ้าได้มันก็ขึ้นออกมาแล้ว
สี่หก สี่หกสี่ห้าสี่เจ็ด
แม่นครับตรงนี้มันได้ครับ
อืม อ๋ออ๋อเอา
ได้ได้
อ๋อ
ถ้าเก้ามาก็เก้าห้าตัวเดียวครับคือหาเก้าเท่านั้น
เก้าหาตัวเดียวถ้าเก้าหามา
นี่ แมนมันมันมีสองถ้าเก้าคู่ได้เท่านี้
เอ้า
แต่ถ้าสี่มันจะคู่ได้
ไหน ไหนว่าเด่นเก้าไหนว่าเด่นเก้ามันต้องเอาเก้าสี่เก้าหกเก้าห้าเก้าเจ็ดนี่เนาะ
มันก็เด่นสี่เด่นเก้าไง
อืม จะมาด้วยกันไหม
ก็ส่วนมากบ่ใครมาครับ
ฮะส่วนมากบ่ใครมา
แม่นครับบ่ใครมา
อ้าว คือหนักไปแล้วเนาะเก้าสี่สี่เก้านี่
โอ้โหผมผมไล่มาแล้วตัวนี้ผมก็มักคือกันแต่มันไม่ได้ไงมันคือกันยาก
อืม บอก
เก้าเก้าสี่เก้าหกผมก็มัก มาไล่มาแล้วมันจะมีสูตรหนึ่งมัน
อ๋อ
สูตรหนึ่งเนี่ยยืนตั้งแปดหลักเนี่ยมันยังไม่มีจับคู่ใส่ไม่ได้เลยเก้าสี่เก้า
อืม แล้วข้างล่างหากับสองไอตัวตัวใดมาบ่อยที่สุด บนหรือล่าง
ข้างล่าง
หึ
โอ้ส่วนมากกว่าครับโอ้ส่วนมากเนี่ยครับมันเข่าผมพ่อกันเนี่ยครับเข่าบนเขาตลอดเนี่ยผมซื้อนะ
ค่ะ มันจะมาพร้อมกันนำกันบ่มันออกหรือว่าเที่ยนี้ออกบนเที่ยนี้ออกล่างไปจั่งซี้
บอยบอยบอยว่าหันผมก็ผมได้บนล่างบนล่างตลอดเลยครับ
บ่
เพียงแต่ผมซื้อบ่ท่อกันซื่อ
อืม
เออเมื่อเมื่อกี้เนี่ยผมเน้นแสดงว่าอย่างว่าเมื่อกี้ผมเน้นใน เลขบนเนี่ยผมเน้นห้าศูนย์ประมาณนะ
จั่งห้ากับสองสิมานำกันบ่ปกติ
นี่ครับนี่แหละครับหาสองกับห้ากับสองกับเจ็ดเนี่ยจะมาสองตัวนี่จะมาตัวไหน
อืมห้าเจ็ดไปเลย
บอกครับเออนี่แหละก็ในนี้ผมวงกลมมาอยู่นะห้าสองห้ากับห้าเจ็ด
เนาะ ห้าเจ็ดไปเลย
อ่าก็ ก็พยายามผมก็ฟัง YouTube ไปเรื่อยๆผมก็จะจับเลขผมมาตัวไหนนั่นแหละบางหันมันจับได้แปดสามเนี่ยมันแต่ว่ามันเป็นเลขบทหลายก็เสียมันก็ได้ไม่ได้หลาย
อืม อืมโอ้ยทอกันเลยเหรอบนล่างกันเจ๊แดงซื้อนี่
ถ้ามันเป็น โอ้ยพอพอ เตี๋ยมาเลยให้เท่ากันนะ
จังว่าเบิดหลาย
เจ๊งโพดครับ
อืม
มันเจ๊งโพดมันก็เลยพอกันนะห้ามันเนี่ย
อืมอันน่ะเส้นเลขตายเพราะเลขอยู่ติเส้นเลขบ่ใครถือเลขอยู่นี่ล่ะ
เจ๊งกัน แม่แม่ ครับ
อืม
แต่แต่วันนี้เนี่ยได้แหละจากฝันดีครับเมื่อคืนนี้
ตัว
เสียงแล้วฝันดี
บ่
ครับเสียงเลขบนแล้วฟันว่าได้ขาคนเนาะมีดพันคอเลย
อืม ตายบ่ซั่นน่ะ
ตายตายก็มองเลยเหรอครับตายให้แรง
อืมถูกตรง ถูกแล้วค่ะเนาะ
เออแต่แต่เลขล่างทำเพิ่งเสร็จตอนเช้าแต่เลขบนเนี่ย
จะไปหาซื้อไหนเก้าห้า
อันเสียงมันเอาขึ้นเนี่ย
เก้าห้าไม่มีขายแล้ว
ครับ เอาบ่
อืมจ้ะ
ไป
เอา
ครับ
อืมขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทาง
ครับครับผมครับครับผมครับ
ค่ะ หนุ่มหนองบัว
โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ขอบคุณ เซียนทุกเซียนอาจารย์หวยทุกอาจารย์เนาะที่แบ่งปันเฮาได้มีโชคมีลาภ ต่อไปก็ขอให้ได้เงินกินปีใหม่เด้อค่ะเด้อสามสิบนี่ผู้ใดสิเฮผู้ใดสิเหงาผู้ใดสิเศร้า ผู้ใดสิมีความสุขใส่ปีใหม่ถูกเลขเด้อ ขอให้ถูกขอให้รวยทุกผู้ทุกคนนะคะพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเบิ่งอาจารย์นั่นแน่อาจารย์นี่แน่ตัวใดมันเข้ากันก็จัดหนักเลยค่ะถ้าตัวใดบ่เข้าก็ตามใจชอบเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำลังเงินเด้อค่ะเด้อซื้อตามกำลังของตัวเองอย่าทำให้ตนเองเป็นที่เดือดร้อนที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น นะคะเนาะ ข้างล่างก็เด่นที่สองห้ากับสองห้าเจ็ดเนาะค่ะ หวยสร้างก็มาล่ะค่ะเจ๊แดงยังบ่ทันได้ลงเด้อค่ะเด้อ หวยช่างก็มาแล้วงานอื่นก็เข้ามาเข้ามาอย่างนี้แหละก็เลยบ่ทันได้เรียบเรียงบ่ทันได้เขียนใจนี่ให้ท่านผู้ชมเนาะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ ขออภัยค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงลืมถ่ายให้เบิ่งเลขดับนี่คือเลขดับบนเด้อค่ะเด้อ ดับบนแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยหนึ่งสองหนึ่งสามสองศูนย์สองสามสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามศูนย์สามแปดแปดเจ็ดแปดเก้า สองห้าสามเก้าสองสี่สองหกดับล่างค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดสามศูนย์สามหกสามเก้าสี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สามสี่หนึ่งหกนะคะนี่คือดับล่างบนแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แคปไว้แล้วนะคะไว้ดูเป็นแนวทางเพื่อเราจะได้พิจารณาเลือกซื้อค่ะ ค่ะครีมแล้วก็สบู่ตาเจ๊แดงคนเดิมเนาะ ไนท์ครีมเดย์ครีมจัดโปรลดราคาค่ะท่านผู้ชมใส่ปีใหม่พันสองร้อยบาทเนาะค่ะพันสองร้อยบาท โอ้จัดโปรหนักเงี้ยเลย แถมสุดก็จะแม่นว่าอันหนึ่งชุดแถมสบู่หนึ่งชุดแถมสบู่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะนะหนึ่งชุดแถมสบู่ แล้วก็กาแฟใครสนใจกาแฟก็ทักมาค่ะจากกาแฟนี่เพื่อความสวยความงามแล้วก็ เบาหวานความดันก็กินได้เนาะค่ะเนาะ เบาหวานความดันก็กินได้ แดงก็ลืมเปิดไฟหนามืดหนาจืดอยู่ เปิดไฟค่ะสว่างในกาแฟ กาแฟเพื่อความงามค่ะท่านผู้ชม ได้ขายดีคือเก่าค่ะท่านผู้ชมได้ขายดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พี่น้องให้การต้อนรับสนับสนุนเจ๊แดงคือเก่าเนาะ แล้วก็ คอลลาเจนเพื่อความสวยความงาม สวยภายในสู่ภายนอกค่ะท่านผู้ชมเนาะผิวสวยผมสวยเล็บสวย แข็งแรงผิวหนังแข็งแรง นะคะ กล่องหนึ่งกับมีสิบสิบสี่ซองหมดเลยค่ะท่านผู้ชมห้าร้อยเก้าสิบบาทนะห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเนาะค่ะเนาะเพื่อความสวยความงามเฮา ทาแป้ง เติมเติมหน้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันใสสว่างทำให้ผิวสวยผิวใสผิวขาวค่ะ นี่เนาะ แล้วก็ กาแฟด้วยแล้วก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมว่าได้ขายดีล็อตนี้เบิดไปแล้วค่ะมาล็อตที่สามเนาะเขาเจ้า สนใจเอาไปขายก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงแนะนำว่าให้พี่น้องขายขายให้คนรอบข้าง <coughs> สมัยก่อน <coughs> ขอโทษค่ะ สมัยก่อนเจ๊แดงเอาไปขายน่ะกำไรก้อนละห้าบาทหนึ่งเนี่ยไปขาย ไปเบิดมื้อขี่มอเตอร์ไซค์มากอะมอเตอร์ไซค์ไป กำไรก้อนละห้าบาทแต่ก่อนมันจะ เขาส่งมายี่สิบบาทเนาะเราไปขายยี่สิบห้าบาทเราไปขายยี่สิบห้าบาท ติดตาข้างกล่องก็ยี่สิบห้าบาทก็ได้ก้อนละห้าบาทมื้อหนึ่งเจ๊แดงสามารถขายได้กำไรเป็นมื้อละสามร้อยสี่ร้อยเนาะค่ะมื้อละสองร้อยอย่างต่ำกำไรมันเนาะ ได้มันอุดหนุนจุนเจือครอบครัวทีนี้ท่านผู้ชมเอาไปขายหรือจะเอาเป็นของขวัญก็ได้ค่ะเอาเป็นของขวัญก็ได้ ถ้า ถ้าหกก้อนเจ๊แดงก็ก้อนละร้อย แล้วก็ถ้าแปดก็เอ้ยถ้ายี่สิบก้อนก็แปดสิบบาท ถ้าห้าสิบก้อนก็เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าท่านไปขายก้อนละร้อยได้ก้อนละร้อยสามสิบเนี่ยจะได้กำไรถ้าผู้ใดเอาสองก้อนก็ก้อนละร้อยผู้ใดเอาก้อนหนึ่งก็ร้อยสามสิบเทคนิคในการขายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปขายขี่มอเตอร์ไซค์หาขายนำบ้านเฮารับรองว่าได้ขายแน่นอนค่ะท่านผู้ชมสำหรับผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำสบู่ส้มผสมวิตามินอีวิตามินซีเนาะค่ะมอยเจอร์ไรเซอร์น้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวถ้าละหนาถูแล้วหนาสว่างไสวทันทีเนาะค่ะเนาะแล้วครีมนี้ตัวลดราคาค่ะลดราคา ตัวนี้ก็หกร้อยตัวนี้ก็หกร้อยได้ปกติเนาะแต่ไม่เซตนี้เราที่อยู่ที่พันสองร้อยบาทเซตนี้นะคะเซตนี้พันสองร้อยบาทเนาะเท่ากับแถมสบู่โอ้ยเจ๊แดงเอา ไอ้ของขวัญปีใหม่ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เซตเซตนี้ก็พันสามเนาะค่ะปกติสบู่นี่ ร้อยสามสิบบาทนะสบู่นี่โอ้ยร้อยห้าสิบของเจ๊แดงร้อยสามสิบเพราะหยังมันมีร้อยสามสิบกรัมอันนี้ร้อยห้าสิบกรัมเมื่อกับขายในราคาร้อยห้าสิบทีนี้ถ้าสั่งครีมตัวนี้สั่งครีมตัวนี้เราก็แถมสบู่ให้นะ อ่าถือว่าแถมเนาะ ตัวนี้ก็ราคาหกร้อยตัวนี้ก็ราคาหกร้อยเขาเอามาไปเลยพันสองร้อยบาทนะคะรวมสบู่พันสองร้อยบาทอาร์ตคือลดหลายถึงลดถึงวันที่หาหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ ลดถึงวันที่หาเนาะค่ะเนาะ สบู่ครีม สั่งครีมแถมสบู่ สั่งไนท์ครีมเดย์ครีมแถมสบู่ สีส้มฝารสฝาหนางาม แล้วก็กาแฟ เจ๊ว่าแล้วเจ๊แดงก็สิไปส่งกาแฟกินก่อนส่งคอลลาเจนกินก่อน นะคะ ลองลองแต่ว่า <laughs> คันเมาหมอว่าห้ามนี่เจ๊แดงงามกว่านี้อันนี้ซิมซิมซื่อๆได้ค่ะเนาะ ซิมซิมเงินในระหว่างหิว ไอ้ เจ๊แดงกินยาวอฟฟารินอยู่ หมอก็ห้ามกินในผ่าตัดหัวใจมาสองรอบเนาะ หมอก็ห้ามอยู่ แต่เจ๊แดงก็อดกินบ่ได้เด้กาแฟก็ร้อยกินเรื่อยกินเรื่อยอยู่ค่ะแต่บ้านนี้กาแฟ เบาหวานกินได้ความดันกินได้เนาะค่ะโรคหัวใจก็กินได้เนาะ เจ๊แดงก็สิไปส่งส่งน้ำเย็นส่งน้ำธรรมดากินได้ค่ะท่านผู้ชมเทใส่แก้วคนๆหรือเทใส่ขวดหรือเขย่าเขย่ากินได้เลยค่ะเนาะ ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันใน หวย หนุ่มหนองบัวหนุ่มหนองบัวลำพูคือว่านี่เนาะ ได้ยินแต่ว่านมหนองบัวหนองบัวลำพูกันว่านมหนองบัวเนาะ เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าเฮาสิถูกหวยรวยๆไปนำกันพิจารณาดีๆเด้อค่ะเด้อตรงกันก็จัดหนักโลดถือก็ถือนำกันบ่ถือก็บ่ถือนำกัน <laughs> ไปละค่ะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาบ๊ายบาย